เงินพวกเรามาจากการท่องเที่ยวนะ มาจากธรรมชาติมาจากศิลปวัฒนธรรม ไม่ใช่มาจากการพนันเด้อ มันคือศิลปะคุ้มครองเศรษฐศาสตร์ แล้วเศรษฐศาสตร์จะมาคุ้มครองคนทำงานศิลปะ
ภาษาของตอนแรกเนี่ยเป็นภาษาเพื่อใช้ในการเขียนอ่านพูด แต่พอภาษาศิลปะมันเป็นภาษาภาพแล้ว เพราะ งานชุดนี้เองผมก็จะเลือกเอางานของหลายๆช่วงเวลาและก็หลายวิธีการ
ความสนุกของนิทรรศการในในครั้งนี้ค่ะ เป็นเรื่องของความหลากหลายของเทคนิค แล้วก็แนวความคิดที่ปรากฏอยู่ ซึ่งมันไม่ได้เป็นแนวความคิดที่เกิดขึ้นมาแค่สั้นๆ แต่ว่าเป็นระยะเวลานานมากของศิลปินกว่าที่จะกลายออกมาเป็นผลงานนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะ
งานชุดนี้เองผมก็จะเลือกเอางานของหลายๆช่วงเวลาและก็หลายวิธีการล่าสุดเนี่ยผมก็เริ่มมาสนใจในเรื่องของวัสดุที่เป็นขยะจากทะเล เอามาทำเป็นเป็นตัวงานอย่างนี้ก็เป็นเป็นพวกเชือกอวนอะไรที่อยู่ในทะเลทั้งหมดที่ที่เป็นขยะ ก็เอามาทำเป็นตัวผลงานครับ คนเหมือนกับทุกคนต้องตระหนักว่าสิ่งที่หล่อเลี้ยงเขาอยู่ก็คือเนี่ยธรรมชาตินี่แหละโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวเนี่ยผมก็พยายามจะจะนำเสนออย่างเงี้ยแต่ว่าโดยใช้ภาษาภาพ ก็เป็นเป็นเหมือนแบบเพราะในการนี้ที่บอกว่าแบบเรียนก็คือ เหมือนเป็นแบบแต่เราต้องต้องเรียนรู้จากมัน
ใช้ความรู้สึกจับครับ ใช้ประสบการณ์ของแต่ละคน ไปจับเอาอย่าไปแปลความหมาย เสียงนกร้องเราฟังว่าเพราะแต่เราไม่รู้ว่านกร้อง มันร้องมาอะไร แต่สิ่งที่สนุกคือเขาเอาวัสดุมา แล้วแปลสภาพวัสดุที่เราลืมจากวัสดุเดิมถ้าพูดหลักทฤษฎีนะ จริงๆพื้นเดิมมันคือผ้าใบเรือ แต่เขาเอามาแล้วเราลืมความเป็นผ้าใบเรือ เพราะเขาเอามาแล้วเขามาเขียนเพิ่ม มาใส่ใส่แสงใส่เงาใส่น้ำหนักแล้วใช้วัสดุมาเย็บมาปะสิ่งที่มัน เป็นเศษซากที่ตาม ชายหาดชายทะเลที่เป็นขยะ เข้ามาทำใหม่มาแปลสภาพใหม่ เราลืมความเป็นผ้าใบเรือจากของเดิมนั่นคือแสดงว่าการทำงานด้านวัสดุสำเร็จแล้ว
ช่วงหนึ่งผมก็ได้ศึกษาเรื่องธรรมะในเรื่องของสัจธรรมสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเราก็คือความตายซ่อนอยู่ทุกขณะเนี้ยก็ก็ทำเป็นงานชิ้นนี้มา ในส่วนตัวผมเองผมคิดว่า ศิลปะเองมันน่าจะมากกว่าแค่ความงาม มันน่าจะให้อะไรเยอะกว่านั้น ถ้ามันสามารถ เป็นภาษาหนึ่งที่จะสื่ออะไรได้เนี่ยเป็นเมสเสจอย่างหนึ่งเพื่อจะถึง กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ปีนี้นะครับเป็นปีที่สองละ ที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับที่ที่เขาเรียกว่าโซนมันๆของ ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับไอ้คำว่าเรานี่ก็คือหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครก็คือ BACC นี่แหละคือหอศิลป์กทมเนี่ยมันก็อยู่ใจใจกลางเมืองเรานึกว่าถ้าเกิดเรามีหอศิลป์สี่มุมเมืองเนี่ยมันได้ไหมแล้วก็โชคดีที่เรียกว่าทางนี้เนี่ยเขาก็มีพื้นที่อยู่เขาก็ได้ให้พื้นที่ตรงนี้แก่เรานะครับไม่ใช่ให้แค่พื้นที่นะก็ให้งบประมาณสนับสนุนด้วยจุดประสงค์ของเราเนี่ยก็คือ ทำไมเราอยากจะมีหอศิลป์สี่มุมเมืองเพราะว่าคนแถวนี้เขาก็จะได้สัมผัสศิลปะด้วยมันเป็นการเพิ่มการได้สัมผัสงานศิลปะเรื่องศิลปะลึกๆแล้วเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเมื่อกี้ผมพูดเรื่องอายตนะนะมันพูดถึงเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์มันเป็นการ ช่วยการสร้างทักษะ ในการมองการฟังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกตรงนี้ว่า BACC pop up นะครับคือก็ผุดโผล่ขึ้นมาวาระอื่นๆที่เราเตรียมไว้นอกจากงานศิลปะแล้วเนี่ยซึ่งเรามี People's Gallery จากหอศิลป์กทมเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะมีกิจกรรมไม่ใช่แค่แสดงนิทรรศการละเราก็จะเพิ่ม ในเรื่องของการพูดคุยนะครับพูดคุยกันในประเด็นต่างๆ
เนี่ยสโลแกนของมันมันเนี่ยคือ ห้างสรรพสินคราฟต์ ห้างสรรพสินศิลป์ศิลปแบบศิลปะนะฮะแล้วก็คราฟต์คือล้อมาจากคำว่าห้างสรรพสินค้า เพราะว่าซีคอนเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้า เราทำอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะให้คราฟต์ ให้คนลูกค้าทั่วๆไปได้สัมผัส
ผมอยากให้เด็กๆนะครับมาดูเยอะๆให้โรงเรียนในทั่วกทมเลยห้าสิบสามเขตควรจะพาเด็กมา ควรจะมาเป็นอย่างยิ่ง นะครับ